สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ วันนี้ก็มารับจ๊อบนะครับ วันที่ 2 ทำอะไร ฮะ
มาหาขนม
โอ้ วัยรุ่นพ่อลูกอ่อนครับ แย่เลย นี่ครับ หลังจากลงของเสร็จนะครับ หนึ่งหกล้อ แล้วก็มานั่งปอกผักต่อครับนี่ ตลาดสดประโคนชัยครับผม แวะเวียนผ่านมาก็อุดหนุนได้นะครับผม นี่เราก็ปอกกะหล่ำส่งร้านหมูกระทะ ใช่ไหม นี่มาช่วยยายครับ ออเดอร์กะหล่ำ 150 กิโลครับผม ปอก ตอนลงของไม่มีเวลาถ่ายให้ชมครับผม มันจะรีบ <laughs> สามล้อว้าวุ่นเลยอะ ไอ้บิดเต็มตลาดเลยเมื่อกี้
โอ้ มัดไม่ให้แกะเลยอะ
ตลาดสดประโคนชัยครับผม ขายเช้าด้วยกลางคืนด้วยนะครับผม เราก็มาตั้งแต่ตี 1 ครับ มาตี 1 ลงของเสร็จประมาณตี 3 ตี 3 เสร็จแล้วก็แกะกะหล่ำต่อ แกะกะหล่ำประมาณชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ก็ส่งของออกร้านเนื้อย่างครับผม แล้วก็กลับบ้านเนาะ
บ้านนอน
กลับบ้านไปทำงานเราต่อครับผม
นอนเปิดร้าน
กลับบ้านไปก็เปิดร้านพอดีครับ เปิดร้านขายของอยู่บ้านต่อพอดีเลย
ดีดี
โอ้ ดีแล้วที่มีงานทำ ว่าเราพ่อลูกอ่อนครับ พ่อลูกอ่อนก็เลยต้องสู้กันครับตรงนี้ มีอะไรทำหมดครับ ให้แต่ติดต่อมา โชว์สกิลนะครับ มีดบาดไปหนึ่งแผลแล้วครับ โอ้
คมจัด
ทำงานกลางคืนสบายครับผม มันไม่ร้อน ฉ่ำๆ เลย เย็นฉ่ำ นี่ก็แกะได้เยอะพอสมควรแล้วครับนี่ น่าจะ 100 แล้วมั้งพี่ ถึงไหม 90 90 โลครับผม
เก้าถุง
ถุงละ 10 เมื่อวานก็ ฮะ สบายมาก เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน <laughs> จ็อบพิเศษครับผม
ดูสกิลครับ
สกิลแล้วก็บาดมือตัวเอง มีโอกาสก็นี่จะไปล่องโคราชกับตาอยู่ครับนี่ ไปล่องโคราช ไปดู ว่าทำงานยังไงอะไรยังไงเนาะ เราก็ได้ไปเปิดหูเปิดตาบ้างเนาะ ช่วงนี้เราว่าง บางทีก็ไม่ว่างหรอกว่ารถเฮียบไม่รู้จะแบบว่าถ้าโทรมาปุ๊บเราก็ต้องไปเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะมีงานตอนไหนนะรถเฮียบคืองานที่แบบว่า เป็นอะไรที่รวดเร็วมากครับ โทรปุ๊บต้องได้ปั๊บนะ ช้าไม่ได้ครับรถเยอะ ทำอะไรก็มีการแข่งขันไปหมดทุกอย่างนั่นแหละครับ เห็นกลุ่มสไลด์นี่โพสต์งานกันนี่ เจ้าของงานกำหนดราคาให้เลยครับ สุดจัด <laughs> สุรินทร์สุราษฎร์12,000ว่าล้าน <laughs> ได้แต่ค่าน้ำมัน
น้ำมันก็หมดแล้ว
ได้แต่ค่าน้ำมันเนาะ ถ้างานท้ายว่างก็มันก็ยังตึงเนาะ
เป็นพันโลเหรอ
อืม ครับ ได้กี่หัวแล้วนี่
เห็นแม่แป๊บเดียว ถ้ามีดไม่บาดมือนะ
อืม โอ้เร็วเลยเนาะบอกงี้
เอา
สับทิ้งสับทิ้งเนาะ
ก็มันขี้เหร่
โอ้ กำเอ้ย ทำไมตูดมันหนาได้ล่ะ
เราต้องเอาของคุณภาพให้ลูกค้าครับ
อ๋อแบบนั้นนี่
อยู่กันยาว
โอ้ยาวแล้วนะครับนี่ยายแกทำมาหนูไม่รู้กี่ปีเนาะ30ได้ไหม
ๆไม่รู้อ่ะ
ประมาณนั้นเลยเนาะ ถ้ารุ่นยายหนอมเลยประมาณนั้นเลย
ครึ่งชีวิตแล้ว
ใช่ไหม ยายก็ประมาณทำมาประมาณ30 ปีได้นะ
น่าจะทำตั้งแต่อายุ20-30แล้ว
ครับเริ่มมาตั้งแต่นู่นเลย ในตลาดสดก็นี่พี่น้องก็เต็มตลาดสดนี่แหละครับ มีแต่พี่น้องเลยเดินไปตรงไหนก็ โซนทางบ้านผมนี่หมู่บ้านศรีตะครองก็ ครึ่งหมู่บ้านครับมาอยู่นี่ มีแต่พี่น้องพวกผมนี่แหละเพราะว่า
นู่นลากมา
ทำกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
น่าถุงนั่นน่ะ
นะ
ของใคร
ว่า ข้าวผงข้าวโพดอะไรมีหมดครับ ส่วนพวกผมนี่ไม่ได้มาแนวฝั่งทางนี้นะครับ ไอ้แหวกแนวไปกับเขา ไปทำกับเกี่ยวกับพวกรถครับเล่นรถเล่นอะไร งานนี้เราก็ได้มาเป็นบางครั้งครับ ช่วงหน้าฝนที่เราว่างอย่างนี้นะ ช่วงที่เราว่างเราก็มา เปิดหูเปิดตานะครับผม2 วันแล้ว วันก่อนก็มาก็ ตอนเช้าก็กลับไปถอนมันต่อ กลับไปถอนมันอยู่บ้าน
มีเจ้าของไหมยายนะ กะหล่ำอะ
ตัดให้ครบก่อน
นั่นแหละ เดี๋ยวแกสั่งอีกไง สั่งนอกมาอีกได้นะ สั่งของนอกได้อีกนะ
สั่งได้ แต่จะรีบตัดให้จะได้รู้ว่า
ครับ ครับ แป๊บหนึ่ง ขอจักคลิปก่อน
แต่คลิปเนาะ จะทำคลิป
ครับ โอ้
ตัดเข่งก็ได้ ตัดเข่งเลย เพราะว่าเข่งไม่ค่อยสะอาดเลยอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่วยเขาสับก่อนครับ สวัสดีครับ